จำแหนมกันได้ไหมคะ แหนมที่ทำเองค่ะ ตอนนี้เขาก็ครบอายุแล้วนะคะ ครบมานานพอสมควรแล้วค่ะ ก็หยุดความเปรี้ยวของเขาด้วยการนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ห้องแช่ธรรมดาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะหยุดความเปรี้ยวของเขาจริงๆแล้ว คือนำไปแช่ในช่องแช่แข็งได้เลยนะคะ มาค่ะวันนี้ก้อยจะ เปิดให้ดูนะคะว่าหน้าตาแหนมของก้อยที่ทำเองเนี่ยหน้าตาเขาเป็นอย่างไรค่ะ นี่คือแหนมนะคะ มาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาแหนมของก้อยนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวดมกลิ่นดูนะคะ หอมเปรี้ยวมากๆเลยค่ะ น่ากินที่สุดวันนี้ก้อยจะต่อยอดแหนมด้วยการทำข้าวผัดแหนมนะคะ ก้อยจะใช้แหนม2ชิ้นค่ะ เนื้อแหนมเขาจะมีความแห้งนะคะ จะไม่มีน้ำเละออกมานะคะ ได้หน้าตาที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ และแล้วเราก็จะได้แหนมโฮมเมดไว้กินเองค่ะ